ในช่วงเวลาเที่ยงวัน ผมเดินทางด้วย2ล้อเข้าสู่จังหวัดสระบุรี กับอากาศที่ร้อนที่สุดเท่าที่จะร้อนได้ ในช่วงเวลาที่ฤดูฝนทำงานได้ไม่เต็มที่ เพราะดูจะไม่มีท่าทีของท้องฟ้าที่น่าจะปิดลงเลย ผมเดินทางเข้าสู่จังหวัดราชบุรีด้วย GPXDRONE กับ2ล้ออัตโนมัติสบายๆที่คิดว่า Trip นี้น่าจะไม่ต้องไปลุยลงเขาลงห้วยที่ไหนเพราะเป้าหมายที่ต้องการเดินทางไปนั้นก็คืออำเภอสวนผึ้ง ซึ่งในระหว่างทางที่จะเดินทางไปสวนผึ้งนั้น ก็จะมีจุดแลนด์มาร์กอย่างแกรนด์แคนยอนราชบุรีให้เราได้แวะ ซึ่งผมคิดว่าในเวลาเที่ยงๆบ่ายๆแบบนี้ ก็น่าจะไม่พบกับนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นๆแน่แกรนด์แคนยอนราชบุรี สถานที่เอกชนที่เกิดจากการขุดเจาะหินจนทำให้เกิดแอ่งที่น้ำฝนลงไปกักเก็บ กลายเป็นทะเลสาบสีฟ้าขนาดไม่ใหญ่ ที่ดูรายล้อมไปด้วยภูเขาหิน เป็นบรรยากาศที่มนุษย์ร่วมมือกับธรรมชาติ ให้เกิดทิวทัศน์ที่แปลกตาในพื้นที่ที่อยู่ไม่ห่างจากเมืองกรุง แดดร้อนๆกับการขี่รถออกจากบ้านมาเพียงลำพัง บางครั้งผมก็แปลกใจกับความอดทนของตัวเองที่เวลาต้องออกจากห้องแอร์มาเจอแดด ก็มักจะบ่นร้อนจนไม่อยากใช้เวลาอยู่ข้างนอกแม้แต่นาทีเดียว แต่ถ้าได้ขี่รถออกมาในบรรยากาศที่ปลอดโปร่ง ก็รู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองจะทนแดดทนฝนขึ้นมาทันที บางครั้งการทำใจยอมรับบางสิ่ง เพื่อให้ได้สิ่งที่คุ้มค่ามากยิ่งขึ้น ก็เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้เรามองข้ามเรื่องที่ไม่ชอบออกไปได้ ถึงแม้ว่าในนาทีนั้นจะเป็นเพียงช่วงสั้นๆ ของการมองเห็นตัวเองที่เราปรารถนา และผมก็เดินทางมาถึงยังอำเภอสวนผึ้ง ก่อนที่จะหาทางไปยังซีนารีรีสอร์ท หรือที่รู้จักกันในชื่อซีนารีวินเทจฟาร์ม
โทษนะครับ จะถามทางไปซีนารีอะครับ
นี่ต้องกลับครับ
กลับอะฮะ
เลี้ยวตรงภูผาเซเว่นน่ะ
แถว
ขวามือน่ะ
แถวเซเว่น
เลี้ยวขวาเลย
เจอเซเว่นแล้วเลี้ยวขวาเหรอครับ
ครับตรงนิ่งเลย
ในครั้งที่ต้องแวะมายังซีนารีเมื่อมาถึงยังสวนผึ้ง นั่นก็คงจะเป็นเพราะพี่ทันเจ้าของสถานที่ที่ผมได้เคยพบเจอโดยบังเอิญที่ปาย ซึ่งในครั้งที่เคยติดรถพี่ทันจากปายมายังสนามบินเชียงใหม่ ก็ทำให้ผมได้พูดคุยกับพี่เขาไว้มากมาย จนคิดว่าถ้าได้มีโอกาสมายังสวนผึ้งสักครั้ง ก็ต้องแวะมาหาพี่ทันเจ้าถิ่นก่อนแน่ๆ
มาสายเลยพี่
ไม่มีปัญหา
ทำไมสวนผึ้งเขาถึงเรียกว่าสวนผึ้งอะพี่
อดีตเลยเนี่ยสวนผึ้งคือมีต้นไม้ต้นหนึ่งผึ้งมันจะไปทำรังเป็นร้อยร้อยรังเลย จริงๆหลายร้อยรัง
อืม ครับ
เป็นต้นไม้ยักษ์ใหญ่ๆสูงๆถ้าเราดูแอฟริกาเมื่อก่อนมันจะแบบเห็นภาพว่ามันจะมีต้นไม้ยืนต้นดิ่งดิ่งดิ่งขึ้นไปแล้วก็มีแตกๆกิ่งแล้วก็
อื ม ครับ
รังผึ้งใหญ่ๆอ่ะรังผึ้งนี่คือใหญ่เท่ากับเมตร2 เมตรอย่างนี้เลยนะรังต่อหนึ่งรังนะ
แล้วมีตัวผึ้งอยู่ด้วยไหมพี่
มีรังผึ้งมีตัวผึ้งเลย
มีด้วยเหรอ อ๋อ
พอมันเป็นต้นนี้เสร็จปุ๊บแล้วมันเยอะมากเมื่อก่อนในสวนผึ้งเนี่ยมันมีแต่ต้นเนี้ยคนเขาก็ต้นนี้ชื่อต้นยวนผึ้ง
อืม
ยวนผึ้งหรือชวนผึ้งเรียกกันมาก็เป็นสวนผึ้ง
อ๋อจากยวนผึ้งกลายมาเป็นสวนผึ้งเหรอพี่ คือเบนซ์น่ะได้ยินมานานแล้วแบบว่าคนมาแบบมาถ่ายพรีเวดดิ้งมีมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่รู้ว่าแบบ
นี่คือเปานี่
คือคำว่าสวนผึ้งมันก็ต้องมีอะไรบ้างอะในสวนผึ้ง
ถ้าบอกว่า ที่มาของคำว่าสวนผึ้งมีหลายแบบมากแต่ที่พี่เล่าให้เบนฟังเนี่ยคือฟังจากคนแก่มากๆที่นี่ก็น่าจะแบบใกล้เคียงสุด
อ๋อ รู้สึกว่าอาหารจะหรูหรากว่าที่ผมเคยกินเป็นประจำในมื้อเย็นของวันก่อนที่จะเดินทางไปยังแคมป์123 แสงพระอาทิตย์ใกล้ที่จะลับฟ้าผมขี่รถตามพี่ทันไปอย่างคนที่ไม่รู้จักสวนผึ้ง เรามายังแคมป์123จุดที่พี่ทันใช้เป็นสนามหญ้าเพื่อให้สุนัขต้อนแกะวิ่งเล่นในยามเย็นเป็นภาพที่ผู้คนและสัตว์ออกมาผ่อนคลายกับบรรยากาศที่รายล้อมไปด้วยทิวเขา ไม่น่าเชื่อว่าภูมิทัศน์ที่ห่างไกลจากกรุงเทพไม่มาก จะทำให้เห็นภาพของคนเมืองที่กำลังมีความสุขกับธรรมชาติและสัตว์ในช่วงเวลานี้ได้อย่างลงตัว
ไม่ครับ
มันเป็นหมาพันธุ์อะไรอะครับพี่ทันข้างหน้า
จริงๆแล้วอันนี้มีสองสายพันธุ์ขนยาวนี้
อ่า
Border Collie นะครับสั้นๆนั่น Strong Eye
อ๋อมันเห็นเขาเอาไปเลี้ยงแกะแล้วฮะ
นะครับ ฟังก์ชันต่างกันฟังก์ชันต่างกันฟังก์ชันของ Border Collie คือพอมันอยู่บ้านเราขนมันยาวมันต้อนแกะไกลๆไม่ได้เหนื่อย
ครับ อ๋อมันร้อน
มันจะเหนื่อยมาก เราก็เลยเอา Strong Eye มา
ครับ
ทำงานเพราะ Strong Eye คือขนสั้นระบายความร้อนดีจริงๆทั้งสองสายพันธุ์คือต้อนแกะหมด
ครับ อ๋อน่ะที่บ้านเราไม่มีใช่ไหมฮะอย่างนี้ต้องนำเข้าอย่างเดียว
ไม่มี ใช่ครับ
ดูเหมือนชีวิตของพี่ทันจะน่าอิจฉามากกว่าคนเมืองคนไหนๆที่ผมรู้จัก ในการเข้ามาทำสถานที่ท่องเที่ยวและได้ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติที่ตัวเองชอบทุกวันซึ่งคงจะเป็นโมเดลที่น่าสนใจกับคนรุ่นต่อๆไปที่ชื่นชอบในบรรยากาศที่ปลอดโปร่งและคุณภาพชีวิตในยามเย็นที่ไม่ต้องรถติดอยู่บนทางด่วน พี่ทันชวนผมขึ้นมายังรถมอเตอร์ไซค์ของพี่เขาเพื่อพาทัวร์ดูเหมือนวันนั้นถ้าเราไม่ได้พบกันที่ปายโดยบังเอิญในระหว่างทางขึ้นไปยังดอยธงก็คงจะไม่ได้รู้จักพี่เขาในวันนี้
แบบปื๊ดทีเดียวไปเลยนะ
เฮ้ยลงน้ำเหรอพี่
เออไปลงน้ำอ่ะ
โอ้โหควันขึ้น ควันขึ้น
ผมว่าบางทีพี่เขาก็แอบธรรมะธรรมโมแล้วก็ดูดิบเถื่อนไปในเวลาเดียวกันกับการละเล่นในยามเย็นที่ดูพี่เขาจะมีความสุขอย่างบอกไม่ถูก
มีไฟรถเรา LED 10 ดวง สว่างจัด
แสงไฟหน้ารถนำพาผมกลับมายังซีนารีรีสอร์ทในวันนี้คงจะเป็นไม่กี่ครั้งในการเดินทางที่ผมจะต้องงงกับที่พักที่หรูหราเกินวิสัย เหมือนกับว่าจะมีเพลงสากลเปิดไว้ในห้องตั้งแต่ก่อนที่ผมจะเข้ามาในบรรยากาศที่เหมือนกับว่าน่าจะพาแฟนที่เพิ่งคบกันมาฮันนีมูน ผมไม่แน่ใจว่าในช่วงกลางวันกับกลางคืนชีวิตนี้ยังดูเป็นหนังเรื่องเดียวกันอยู่หรือเปล่าและเพราะผมดันไปรู้จักใครที่ปายเข้าชีวิตก็เลยงงๆจนต้องหลับไป ในเช้านี้ตามที่พี่ทันสัญญาไว้ก็ได้เวลาที่เราจะเดินทางไปสัมผัสกับต้นยวนผึ้งที่เป็นที่มาของชื่อสวนผึ้งที่เราคุ้นหูทุกวันนี้
แมว
หลายครั้งในการเดินทางที่ผมมักจะรู้ตัวว่าเรามักจะมีข้อสงสัยถึงจุดกำเนิดของสถานที่นั้นๆจนท้ายที่สุดก็ต้องออกตามหาเสมือนกับเป็นภารกิจหลักในการเดินทางมากกว่าการผ่อนคลายตามอารมณ์ในสถานที่นั้นๆ และเมื่อขี่รถตัดผ่านลำธารและเส้นทางธรรมชาติมาก็ดูเหมือนว่าผมจะเดินทางมาถึงยังปลายทางที่ตั้งไว้กับยามเช้าณต้นผึ้งฟาร์ม เราเข้ามายังบริเวณของต้นผึ้งฟาร์มสถานที่เอกชนที่เป็นที่ตั้งของต้นยวนผึ้งกับเรื่องราวที่ผมได้ฟังจากพี่ทันเมื่อวานคงจะไม่มีอะไรมากกับนักเดินทางขี้สงสัยที่มีคำถามเป็นแผนในการเดินทางอยู่ตลอดและการค้นหานั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่เคยเบื่อในเส้นทางในเช้าที่สดใสกับการสงสัยในที่มาของสวนผึ้งที่เราได้เห็นต้นไม้ที่เป็นจุดกำเนิดในชื่อของสถานที่แห่งนี้ก่อนที่จะได้พบกับพี่ต๊อกเจ้าของฟาร์มที่เดินออกมาทักทายพร้อมกับเชสเตอร์หมาแสนรู้ของเขา แล้วพี่มาเจอต้นนี้ได้ไงฮะ
ก็เขาพามาดูเมื่อก่อนมันจะรกมากมันจะเป็น
อ๋อเมื่อก่อนตรงนี้เป็นป่าเหรอฮะ
เป็นเกษตรกรเขาทำไร่มันจะมีหญ้าแบบ สูงๆหญ้ามีต้นกระถินลักษณะแบบเนี้ยต้นกระถินต้นอะไรก็
อืม แล้ววันนี้มีผึ้งไหมครับพี่ต๊อก
ปีนึงมันจะมา2 ครั้ง ปกติถ้าพี่ไม่ตีมันก็ยังอยู่อ่ะแต่นี่พี่จำเป็นต้องตีให้เข้าไปไงว่าเราทำงานไม่ได้
อ๋อ อ๋อ แต่ว่าเดี๋ยวก็คงเข้ามาอีกใช่ไหม
เดี๋ยวก็มาปีนึงจะมา2 ครั้ง
ทำไมผึ้งต้องเจาะจงมาต้นนี้ฮะ
มันอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งความมันของต้นแล้วก็โคนต้นมันจะใหญ่คือหมีมันจะขึ้นไม่ได้
อ๋อ อ๋อเป็นธรรมชาติที่เขาคิดไว้แล้ว
ธรรมชาติใช่ใช่สองคือโคนต้นมันจะใหญ่สามมันจะสูง
อ๋อ
อาจจะหนีหมีสมัยโบราณคนก็พูดกันเนี่ย <laughs> เราก็ไม่รู้ข้อเท็จจริง
อืม แต่ตอนนี้คือต้นแบบนี้มันน้อยลงเหรอหรือว่าไง
สวนผึ้งเหลืออยู่27ต้นทั้งอำเภอเนี่ยต้นที่ใหญ่ที่สุดและอยู่ในที่เอกชนก็คือของพี่เนี่ยต้นเดียวแล้วเนี่ย
พี่ต๊อกเลี้ยงอาหารเช้าก่อนที่เราจะต้องแยกย้ายเพื่อกลับไปยังซีนารีและออกเดินทางต่อ ผมไม่แน่ใจว่ามีใครเคยเป็นแบบผมหรือเปล่าที่มักจะเบื่อชีวิตเดิมๆของตัวเองจนต้องออกเดินทางมาเพียงลำพังเพื่อเข้าใกล้ตัวตนของเราที่พอจะแตกต่างออกไปจากเดิมให้มากที่สุดเพราะผมคงไม่สามารถที่จะเล่นเกมเดิมไปทั้งชีวิตได้การเดินทางออกจากคนที่สนิทชิดเชื้อให้มากทั้งหมดนั้นคงจะทำให้เราพบกับหนังม้วนใหม่ในชีวิตเสมอ ผมคงทนไม่ได้ถ้าต้องตื่นขึ้นมาและทำสิ่งเดิมๆไปจนตายทั้งๆที่รู้ว่านั่นเป็นเบสิกที่คนเรามักจะต้องเจอแต่ผมก็ไม่มีทางยินยอมให้ตัวเองพบเจอชีวิตในรูปแบบนั้นเพราะมันคงจะไม่มีค่าอะไรเลยถ้าเราจะต้องเกลียดภาพยนตร์ในชีวิตของตัวเองและฝืนหายใจไปพร้อมกับสิ่งที่เราไม่รู้ว่าทำไปทำไมและสักวันเราก็คงจะต้องจากโลกนี้ไปในสถิติของคนที่เล่นเกมนี้อย่างสนุกหรือคนที่เล่นเกมนี้ไม่เป็นจนต้องหลับตาไปทั้งชีวิต ผมบอกลาพี่ทันและออกเดินทางอีกครั้งโดยมีจุดหมายปลายทางเป็นบ้านพุรกรรมหมู่บ้านที่ลึกเข้าไปและไร้สัญญาณโทรศัพท์ในอำเภอสวนผึ้ง
โทษนะครับถ้าจะเติมน้ำมันนี่ไปเติมตรงไหนได้อะพี่
น้ำมันร้านตรงร้านค้าหัวสะพานนี้จ้ะ
อ๋อตรงนี้นะ
จ้ะ
ขอบคุณครับ
ยังคงมีอีกหลายมุมในสวนผึ้งที่ยังคงมีความแตกต่างทั้งวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ผมได้รู้จักบ้านพุรกรรมจากพี่ทันก่อนที่เราจะแยกย้ายซึ่งทำให้ผมรู้ว่ายังมีหมู่บ้านที่อยู่สุดเขตตะวันตกของประเทศไทยที่อยู่ชิดติดขอบกับประเทศพม่าโดยมีป่าคั่นกลางและก็เป็นสถานที่ที่ไร้สัญญาณโทรศัพท์จนทำให้เด็กคนไหนที่อยากเล่นโซเชียลในหมู่บ้านต่างก็ต้องออกจากหมู่บ้านมาหาสัญญาณโทรศัพท์เล่นกันข้างนอกนั่นเป็นวิถีชีวิตที่น่าสนใจที่ทำให้ผมออกเดินทางไปบ้านพุรกรรมในช่วงเวลาที่ไม่แน่ใจว่าหมู่บ้านเปิดให้คนนอกเข้าหรือเปล่า และหลังจากดำดิ่งเข้าไปในเส้นทางที่ลึกขึ้น สัญญาณของโทรศัพท์ก็เริ่มขาดหาย แต่ก็ดูเหมือนทางเข้าของถนนจะมีทางเดียว ซึ่งก็เป็นเส้นทางที่มีป้ายของชาวบ้านเขียนไว้ว่า ชาวบ้านพุรกรรมคัดค้านโครงการอ่างเก็บน้ำ เป็นสัญลักษณ์ที่เด่นชัดเพียงหนึ่งเดียว ที่ทำให้ผมรู้ว่าเราได้เข้าใกล้หมู่บ้านแล้ว โชคดีที่ด่านป่าไม้อนุญาตให้นักเดินทางที่เดินทางมาเพียงลำพัง สามารถผ่านเข้ามาในเส้นทางการไปหมู่บ้านได้ในวันธรรมดา ทำให้ผมเดินทางมาถึงยังหมู่บ้านพุรกรรมได้ในที่สุด
นะครับอันนี้หมู่บ้านพุระกำ อ๋อถึงแล้วใช่ไหมฮะ ทำไมมันชื่อหมู่บ้านพุระกำอะพี่ชื่อไม่คุ้นเลยฮะแปลมีความหมายไหมพี่
ชื่อเดิมมันเป็นชื่อภาษากะเหรี่ยงพี่จำไม่ได้อะค่ะ
อ๋อพี่เป็นคนที่นี่ป่ะฮะ
พี่มาเป็นสะใภ้ที่นี่ค่ะ
อ๋อแล้วแฟนพี่อยู่ไหนครับเนี่ย
แฟนพี่ไปทำงานค่ะ
อ๋อ <laughs> ที่หมู่บ้านเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาเป็นชาวกะเหรี่ยงใช่ไหมฮะ
<chuckles> คนไทยเชื้อสายกะหล่างค่ะที่นี่เป็นกะหล่างไม่ใช่
กะหล่างคืออะไรอะพี่ไม่เคยได้ยินมาก่อนเนี่ย
<chuckles> เป็นเหมือนกะเหรี่ยงอะค่ะแต่ว่ามันจะแบ่งเชื้อสายออกมาสำเนียงไม่เหมือนกัน
สำเนียงไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ไทยกับอีสานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อืม
อาครับ
ค่ะอย่างกินข้าวกะหล่างอ๋อมีกะเหรี่ยงอังมี
โอ้ผมอยากอ๋อมีเลยตอนเนี้ย
ค่ะ <chuckles>
<laughs> นี่เป็นสุดเขตของประเทศไทยเลยฝั่ง
สุดเขตใช่ฝั่งตะวันตกแล้วค่ะเป็นหมู่บ้านสุดท้ายชายแดนภาคตะวันตก
ราชบุรี อ๋อ อาตรงตะเข็บเนี่ยแล้วตรงถัดไปอีกเป็นพม่าเนี่ยก็ตรงช่วงรอยต่อเนี่ยครับรู้สึกว่า จะเป็นชาวกะหล่างหมดเลยไหมครับหรือว่าชาวกะเหรี่ยงด้วยที่อยู่ตรงตะเข็บชายแดนเนี่ยครับ
ตามตะเข็บชายแดนตอนนี้ไม่ค่อยมีใครอยู่แล้วเพราะว่าทางรัฐบาลเขาผลักดันให้ลงมาอยู่
ให้มาอยู่ตามตรงนี้
ที่ในหมู่บ้านแล้ว
อ๋อคือตรงนั้นกลายเป็นป่าอย่างเดียวแล้ว
ใช่ค่ะค่ะ
คือถ้าผมขี่มอเตอร์ไซค์ลงไปอีกเนี่ยก็คืออาจจะเจอลำธารแล้วก็ไปต่อไม่ได้แล้วเพราะต่อไปเป็นสวนของชาวบ้านอะไรห้ามเข้าแล้วเพราะว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
เป็นที่ส่วนบุคคล
ใช่ค่ะอย่างนักท่องเที่ยวอะบางทีมาเราก็ทราบว่าเขามีน้ำใจต่อเด็กๆอะ
อา ครับ
บางทีนำขนมอะไรติดไม้ติดมือมาฝากซึ่งถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งมันก็เป็นการเสี่ยงเพราะมีการสัมผัส
อ๋อ
ใช่ป่ะนักท่องเที่ยวเขาไปมาหลายจุดไปสัมผัสมาหลายที่อย่างเงี้ย
ครับแล้วไส้กรอกเนี่ยพี่ทำขายในหมู่บ้านหรือเอาไปขายข้างนอกครับ
คืออย่างที่ ขายในหมู่บ้านค่ะขายให้เด็กๆในหมู่บ้าน
ไม้เท่าไรอะพี่
5 บาทค่ะ
ผมเหมาแจกเด็กได้ไหม
ค่ะ
ผมเหมาได้ไหมเนี่ยพี่
ได้ค่ะ <chuckles> นับจำนวนไม้ไป
<laughs> ได้นะพี่ไหนๆก็เข้ามาแล้ว
ได้เลยขอบคุณมากๆค่ะ
ช่วงโควิดด้วย <laughs> ไม่ค่อยได้ทำบุญกับเขาอะพี่เดี๋ยวต้องเหมาแจกเด็กหน่อยแล้วเด็กในบ้านมีกี่คนนะพี่
ค่ะ เด็กในหมู่บ้านก็มี50 ถึง 60คนนะคะ
ดูหมู่บ้านเงียบๆแล้วเด็กเยอะนะ
ก็ตอนนี้เด็กไปโรงเรียนไงคะเป็นช่วงเปิดเทอมแล้วอันนี้เด็กที่อยู่ก็คือเขาสลับวันเรียนคือเมื่อวานเขาไปเรียนกันแล้ววันนี้เขาก็ไม่ได้ไปเขาจะสลับวันเรียนกัน
อ๋อ
เด็กๆในหมู่บ้านยังคงต้องสลับกันออกไปเรียนในช่วงเวลาแบบนี้ ผมคิดว่าถ้าหลังจากเลิกเรียนในช่วงเวลาเย็น เด็กๆที่ได้เดินทางกลับมายังหมู่บ้านและได้กินลูกชิ้นกับไส้กรอกฟรี คงจะดีใจไม่ต่างกับผมตอนเด็กๆ ที่มีรถตู้ไมโลสีเขียวมาแจกนมร้อนเป็นแก้ว นั่นคงจะเป็นความทรงจำที่เกี่ยวกับของฟรีของผมในวัยเด็ก ซึ่งผมก็คิดเล่นๆว่าในการซื้อของแจกเด็กในครั้งนี้ก็อาจจะมีเด็กที่โตไปและนึกถึงลูกชิ้นของฟรีที่ได้กินหลังเลิกเรียน นั่นคือทั้งหมดที่ผมอยากได้ในเรื่องราวของวันนี้ และฝนก็ตกลงมาอ่อนๆ พร้อมกับสายลมที่พัดพาสายฝนออกไป เป็นช่วงเวลาที่ผมออกเดินทางไปยังริมลำธารของหมู่บ้าน ในช่วงเวลาที่หลายหมู่บ้านเริ่มที่จะไม่รับคนนอกก็อาจจะทำให้สถานที่ที่แสนธรรมดา มีคุณค่าทุกครั้งเมื่อเราได้มองอย่างละเอียดในวันที่เดินทางไปสัมผัส บางครั้งการเดินทางในช่วงเวลาแบบนี้ ก็คงทำให้เราได้เห็นอีกมุมของเรื่องราวที่ต่างออกไป ซึ่งการช่วยเหลือคงจะเป็นสิ่งต้นๆที่เราจะเอามาใช้ เมื่อได้สัมผัสกับน้ำใจของตัวเองที่ต้องเรียนรู้ให้มากขึ้นในวันข้างหน้า สุดเขตประเทศไทยซีกตะวันตกในวันนี้ยังคงไม่มีเส้นทางให้เราข้ามไปต่อยังต่างแดน ข้อจำกัดทั้งหมดยังคงทำหน้าที่ของมันอย่างสมบูรณ์แบบ แต่ความหวังและความคิดว่าสักวันประตูทุกบานคงจะเปิดออกอีกครั้ง และลมคงจะเปลี่ยนทิศให้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด ที่เราเคยได้ผ่านมาแล้วโดยไม่รู้ตัว กับช่วงเวลาเก่าๆที่เราไม่เคยต้องใส่หน้ากากเข้าหากัน
ขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณพี่เบนแบกเป้เที่ยวคนเดียวนะคะ ที่สนับสนุนลูกชิ้นน้องวันนี้นะคะ พอเด็กบ๊ายบาย